วงเงินบัตรแรก 80,000 ก็เริ่มมีใบที่ 1 ใบที่ 2 จนทั้งหมด 7 ใบค่ะ แรกๆเราจ่ายเต็มจำนวน พอเริ่มมีเรื่องลูกเข้ามา เราเริ่มค่าเทอมมากขึ้น ค่าใช้จ่ายมากขึ้น ก็เริ่มเป็นจ่ายขั้นต่ำ รู้สึกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างแพง แล้วก็คิดว่าทำยังไงเราถึงจะรวมบัตรได้ ก็เลยเริ่มหาสินเชื่อที่เอามาปิดบัตรเครดิต ซึ่งปรากฏว่าพอได้สินเชื่อมาแทนที่จะเอาไปปิดบัตรเครดิต เราก็เอามาใช้ในส่วนอื่นๆ ก็เลยเป็นหนี้สินเชื่อบุคคลขึ้นมาอีกค่ะ
ตอนนี้7ใบนี้ยังอยู่ไหมคะ
7 ใบนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ เหลือแค่รู้สึกเราจะเหลือแค่ใบเดียวแล้วค่ะ 7 ใบนั้นเราปิดไปแล้วด้วยการจำนองบ้าน บางส่วนเราเอามาปิดบัตรทั้งหมด เหลือไว้บัตรเดียวสำหรับไว้เติมน้ำมันแค่นั้นเองค่ะ เพราะสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยจะถูกกว่าบัตรเครดิต แต่ตอนนี้คือพี่ห่วงหนี้ในระบบ ที่การขอปรับโครงสร้างหนี้ที่แต่ละธนาคารออกมาค่ะในช่วงโควิดเนี้ย การชี้แจงของแต่ละแบงก์ก็ไม่ค่อยจะเหมือนกัน โครงการมันมีหลายอย่างบ้าง เช่น พักชำระหนี้จริง คือหยุดไว้เลยแต่ดอกเบี้ยเดินทุกวัน
นี่ธนาคารไม่ได้บอกเรา
เขาอธิบายแต่เขาจะเป็นเหมือนเขาใช้ศัพท์ ค่า MRR ค่าดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าให้เรา ส่งน้อยลงแล้วมันจะเป็นทั้งต้นทั้งดอก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คลินิกแก้หนี้นะคะ อันนี้ของรัฐบาลค่ะ แต่กว่าที่จะเข้าไปเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างยาก เขาจะต้องเป็นบุคคลที่เหมือนเบี้ยวหนี้มา 30 วัน 60 วัน คุณจะต้องเป็นหนี้ที่โดนฟ้องแล้ว หรืออย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้ว เหมือนมันช่วยได้เยอะค่ะ ก็จะเป็นการจากดอกเบี้ยร้อยละ 15 เหลือร้อยละ 5 อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่มีลูกและอยากวางแผน อย่ามองแค่ 3 ปี 5 ปี แต่ให้มองจนถึงเขาขั้นจบมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ว่าการศึกษาเขาจำเป็นก็จริง แต่เขาก็จะมีสิ่งอื่นที่จะต้องทำ เช่นกิจกรรมอะไรอย่างอื่น เราก็ต้องมองให้รอบด้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เรื่องของในครอบครัว ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรควรปรึกษากันก่อน ไม่คิดเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากว่า ก่อนที่จะเป็นหนี้ให้คิดถึงในระยะยาว เพราะว่าหนี้เกิดที่เราก็ต้องชดใช้ที่เราไม่ส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยค่ะ